มือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ถามแอนหรือว่าเสือล่ะ
เสือมาแล้วค่ะ ค่ะ เสือมาแล้ว
เราก็เสียสั่งแล้วก็เอาตัวนั้นขึ้นต่อเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ของผลิตภัณฑ์รีอานะใช่ไหมคะ อ่า สวัสดีค่ะพี่รีอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ไหว้เนื่องในผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ถือโอกาสมา
อ่ามีมีอะไรบ้างคะ
เปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับรีอา Coffee ได้ครับได้ครับ
โอ้ขอโชว์ได้ไหมคะขอเอาโชว์อีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ฮะ ได้ฮะ หยิบเลยครับ
เออนี่นะคะ นี่ค่ะ
ครับผม ครับผม
นี่ค่ะ
นะ
โอ้เป็นกาแฟ
เป็นกาแฟนะครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์ไขมันนะครับ
ค่ะ
นะ ไม่มี ไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาลนะครับ
โอ
ไม่มีคอเลสเตอร้อลแน่นอน
ถ้าทานแล้วใจสั่นไหม
ไม่ฮะ เพราะว่าในส่วนของ
ไม่สั่น
อ่าผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ ค่ะอยู่ข้างๆกล่อง
นะจะขอแนะนำใช่ครับผมจะขออนุญาตแนะนำคือจะทานแล้วดูแลรูปร่างด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ได้รสชาติของกาแฟด้วยเนาะ
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้สวย ค่ะ
ได้รสชาติของกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลรูปร่างได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ เรียกว่า
อ่า
เอ่อ ทานได้ทุกเช้านะครับ สำหรับคอกาแฟเหมาะมากนะครับ
อืม
เป็นกาแฟอาราบิก้านะครับผม
ค่ะ วันนี้มีการสินค้าตัวใหม่เปิดตัว แล้วก็มีการจัดจัดโปรด้วยไหมคะ
อ่า มีโปรครับ
ค่ะ
ซื้อผลิตภัณฑ์ รีอา Coffee ห้า กล่อง
ค่ะ
แถมหนึ่งกล่อง
แถมหนึ่งกล่อง
ครับห้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง แล้วก็
ในราคา
ในราคา อ่า กล่องละ สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาท
นะครับ แลกซื้อแก้วนะครับ
มีแก้วด้วย
นะมีแก้วด้วย
ป๊าด
นะครับ
โอ้ยแก้วรีอาสวยมาก
นะ ก็จะมีสองสี
อันนี้แก้วนี้ใส่ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นไหมคะ
ถูกต้องนะครับ เก็บความร้อน
ค่ะ
เก็บความเย็นได้นะครับ
เก็บความร้อนเก็บความเย็นได้โอเคค่ะ
นะ เก็บความร้อน เก็บความเย็นได้
ค่ะ
ยาย่าเสียสั่งแล้ว
นะครับ แลกซื้อราคาแค่ยี่สิบ อ่า สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แก้วนี้ราคา
ใช่ สองร้อยเก้าสิบบาท
เฉพาะแก้ว
ใช่ ก็คือซื้อ รีอา นะครับ ซื้อรีอา
อ๋อ
นะครับ ห้ากล่อง
ค่ะ
แถมกาแฟหนึ่งกล่อง
แถมกาแฟหนึ่งกล่อง
แลกซื้อแก้วอีก สองร้อยเก้าสิบบาท
แลกซื้อ
นะครับ ยกชุดไปเลยนะครับ
ยกชุด
ใช่ครับผม
อ๋อ แลกซื้อด้วย
ครับ แลกซื้อได้ครับ
อ๋อ ค่ะ โอเค นี่ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากรีอานะคะ กาแฟรีอานะคะ เดี๋ยวจะมีการจัดช่วงไหนคะวันนี้
ครับผม ครับผม เดี๋ยวไปฟังข้อมูลนะครับ อีกทีหนึ่งตรงเดี๋ยวเชิญชิมกาแฟด้านโน้น
ค่ะ อีกสักครู่เนาะ
เชิญชิมกาแฟด้านโน้น
อ่าอีกสักครู่ใช่ไหมคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมเชิญชิมกาแฟได้เลยครับผม
นี่นะคะ
ตอนตอนนี้เลยเพราะว่าจะ
อ่า นี่มาไหว้นะคะ
จะเขาจะลำต่อ
ครับผม
อ่านี่ค่ะ
ก็เราก็ยกยกไปนู่น
อ่าเดี๋ยวย่าก็จะเสสั่งแล้วนะคะ
เรายกไปเลยใช่ไหม โอเคครับ
เสียแล้ว
อ่า ย่า ย่าเสแล้ว ย่าเสแล้วค่ะ อ่ะ เสือ เสแล้ว เดี๋ยวยกมา
ยกยก
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ยกไปทางนู้นก่อนเราก็จะได้
นะคะนี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ